มหากัจจานะภัทเทกรัตตสูตร เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นที่ตโปทารามกรุงราชคฤห์ตโปทารามเป็นชื่อของสวนป่าซึ่งอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ ในสวนป่าแห่งนี้มีพระวิหารที่พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทับอยู่เป็นครั้งคราว เรื่องภัทเทกรัตตบุคคลเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตโปทารามกรุงราชคฤห์ ใกล้รุ่งคืนหนึ่ง พระสมิทธิ ลุกขึ้นไปส่งน้ำที่บ่อน้ำตโปทา เสร็จแล้วก็นุ่งสบงผืนเดียวยืนผึ่งตัวให้แห้ง เวลานั้นเลยปฐมยามไปแล้ว มีเทวดาตนหนึ่งรัศมีงดงามเจิดจ้าไปทั่วบ่อน้ำตโปทา ได้เข้าไปยืนอยู่เบื้องหน้าของพระสมิทธิ กล่าวถามท่านว่า จำอุเทศและวิภังค์เรื่องภัทเทกรัตตบุคคลได้หรือไม่ พระสมิทธิตอบว่าจำไม่ได้ และได้ถามกลับเทวดาเช่นกัน เทวดาก็ตอบว่าจำไม่ได้เหมือนกัน พร้อมกันนั้นก็ได้แนะนำให้พระสมิทธิเรียนและจดจำทั้งอุเทศคือคาถานำและวิภังค์คือคำอธิบาย เรื่องภัทเทกรัตตบุคคล โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ กล่าวจบแล้วเทวดาตนนั้นก็หายวับไป วันรุ่งขึ้นพระสมิทธิได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ณที่ประทับ ได้กราบทูลเรื่องที่ประสบมาเมื่อตอนใกล้รุ่ง และทูลขอให้ทรงแสดงธรรมเรื่องภัทเทกรัตตบุคคลโปรด พระพุทธองค์ทรงกล่าวแต่พระคาถาซึ่งเป็นอุเทศในเรื่องนี้ตามคำทูลขอ แล้วเสด็จลุกจากที่ประทับนั่งเข้าไปในพระวิหาร ภิกษุทั้งหลายซึ่งเข้าเฝ้าในคราวนั้นด้วย เมื่อได้ฟังเพียงอุเทศอย่างนั้นก็ปรึกษากันว่า น่าจะมีพระเถระสักองค์ ที่จะช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจได้ ในที่สุด ก็พร้อมใจกันเข้าไปหาพระมหากัจจานะเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ เรื่องทำแต่ละวันให้ดีตามคำอธิบายของพระมหากัจจานะ พระมหากัจจานะในตอนแรก ได้แนะนำให้ภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าและทูลถามข้อธรรมเรื่องนี้กับพระพุทธองค์ให้ได้ โดยเปรียบว่าพระองค์เหมือนแก่นไม้ เมื่อบุคคลแสวงหาแก่นไม้ ก็ต้องไปเอาแก่นไม้ ไม่ใช่ไปเก็บเอาแต่กิ่งและใบของต้นไม้ แต่ภิกษุเหล่านั้นก็ยืนยันในความมุ่งหวังเดิม โดยมั่นใจว่าพระเถระจะช่วยอธิบายธรรมเรื่องนี้ให้เป็นที่เข้าใจได้เป็นอย่างดี ในที่สุด พระมหากัจจานะก็รับอาราธนา ท่านเริ่มด้วยการยกอุเทศที่พระพุทธองค์ตรัสด้วยพระคาถา แล้วตามด้วยคำอธิบายตามลำดับดังนี้ หวนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว หมายถึงมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะ ความรักใคร่ติดใจในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่เพลินพอใจ วาดหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึง หมายถึงตั้งจิตมุ่งมั่น ในสิ่งที่ตนยังไม่ได้เพื่อให้ได้มา สิ่งนั้นคือ อายตนะภายใน อายตนะภายนอกในอนาคต ความตั้งจิตมุ่งหวัง ทำให้เพลินพอใจในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่ยังไม่มาถึง วอกแวกหวั่นไหวไปตามกิเลส หมายถึงมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะ ในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่เป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เมื่อมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะอย่างนั้น ก็เพลินพอใจกับอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่กำลังเกิดขึ้น พระมหากัจจานะ ได้อธิบายธรรมดังกล่าว โดยในตรงกันข้ามด้วย จึงเป็นคำอธิบาย6ประเด็น ตามแนวอธิบายของพระพุทธองค์ ต่างกันที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายอิงเบญจขันธ์ ส่วนพระมหากัจจานะอิงฉันทราคะในอายตนะภายใน อายตนะภายนอก6คู่ กล่าวจบ พระมหากัจจานะก็ขอให้ภิกษุเหล่านั้นนำความเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์อีกครั้งหนึ่ง หากมีพระดำรัสตอบอย่างไร ขอให้น้อมรับจดจำไว้ตามนั้น ภิกษุเหล่านั้นได้ทำตามคำแนะนำของพระมหากัจจานะ โดยได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์และกราบทูลรายงานเรื่องที่พวกตนได้ไปขอให้พระเถระแสดงธรรมเรื่องนี้โดยลำดับ พระพุทธองค์ได้ตรัสยกย่องพระมหากัจจานะว่าเป็นบัณฑิตมากด้วยปัญญา คำอธิบายธรรมเรื่อง ภัทเทกรัตตบุคคลที่ท่านกล่าวแล้วนั้น ตรงกับที่พระองค์มีพระประสงค์จะอธิบายทุกประการ ทรงให้ภิกษุทั้งหลายจดจำไว้อย่างนั้น จบ มหากัจจานะภัทเทกรัต มหากัจจานะภัทเทกรัตตสูตร เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นที่ตโปทารามกรุงราชคฤห์ตโปทารามเป็นชื่อของสวนป่าซึ่งอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ ในสวนป่าแห่งนี้มีพระวิหารที่พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทับอยู่เป็นครั้งคราว เรื่องภัทเทกรัตตบุคคลเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตโปทารามกรุงราชคฤห์ใกล้รุ่งคืนหนึ่ง พระสมิทธิ ลุกขึ้นไปส่งน้ำที่บ่อน้ำตโปทา เสร็จแล้วก็นุ่งสบงผืนเดียวยืนผึ่งตัวให้แห้ง เวลานั้นเลยปฐมยามไปแล้ว มีเทวดาตนหนึ่งรัศมีงดงามเจิดจ้าไปทั่วบ่อน้ำตโปทา ได้เข้าไปยืนอยู่เบื้องหน้าของพระสมิทธิ กล่าวถามท่านว่า จำอุเทศและวิภังค์เรื่องภัทเทกรัตตบุคคลได้หรือไม่ พระสมิทธิตอบว่าจำไม่ได้ และได้ถามกลับเทวดาเช่นกัน เทวดาก็ตอบว่าจำไม่ได้เหมือนกัน พร้อมกันนั้นก็ได้แนะนำให้พระสมิทธิเรียนและจดจำทั้งอุเทศคือคาถานำและวิภังค์คือคำอธิบาย เรื่องภัทเทกรัตตบุคคล โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ กล่าวจบแล้วเทวดาตนนั้นก็หายวับไป วันรุ่งขึ้นพระสมิทธิได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ณที่ประทับ ได้กราบทูลเรื่องที่ประสบมาเมื่อตอนใกล้รุ่ง และทูลขอให้ทรงแสดงธรรมเรื่องภัทเทกรัตตบุคคลโปรด พระพุทธองค์ทรงกล่าวแต่พระคาถาซึ่งเป็นอุเทศในเรื่องนี้ตามคำทูลขอ แล้วเสด็จลุกจากที่ประทับนั่งเข้าไปในพระวิหาร ภิกษุทั้งหลายซึ่งเข้าเฝ้าในคราวนั้นด้วย เมื่อได้ฟังเพียงอุเทศอย่างนั้นก็ปรึกษากันว่า น่าจะมีพระเถระสักองค์ ที่จะช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจได้ ในที่สุด ก็พร้อมใจกันเข้าไปหาพระมหากัจจานะเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ เรื่องทำแต่ละวันให้ดีตามคำอธิบายของพระมหากัจจานะ พระมหากัจจานะในตอนแรก ได้แนะนำให้ภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าและทูลถามข้อธรรมเรื่องนี้กับพระพุทธองค์ให้ได้ โดยเปรียบว่าพระองค์เหมือนแก่นไม้ เมื่อบุคคลแสวงหาแก่นไม้ก็ต้องไปเอาแก่นไม้ ไม่ใช่ไปเก็บเอาแต่กิ่งและใบของต้นไม้ แต่ภิกษุเหล่านั้นก็ยืนยันในความมุ่งหวังเดิม โดยมั่นใจว่าพระเถระจะช่วยอธิบายธรรมเรื่องนี้ให้เป็นที่เข้าใจได้เป็นอย่างดี ในที่สุดพระมหากัจจานะก็รับอาราธนา ท่านเริ่มด้วยการยกอุเทศที่พระพุทธองค์ตรัสด้วยพระคาถาแล้วตามด้วยคำอธิบายตามลำดับดังนี้ หวนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว หมายถึงมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะ ความรักใคร่ติดใจในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่เพลินพอใจ วาดหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึง หมายถึงตั้งจิตมุ่งมั่น ในสิ่งที่ตนยังไม่ได้เพื่อให้ได้มา สิ่งนั้นคือ อายตนะภายใน อายตนะภายนอกในอนาคต ความตั้งจิตมุ่งหวัง ทำให้เพลินพอใจในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่ยังไม่มาถึง วอกแวกหวั่นไหวไปตามกิเลส หมายถึงมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะ ในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่เป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เมื่อมีใจผูกพันอยู่ด้วยฉันทราคะอย่างนั้น ก็เพลินพอใจกับอายตนะภายใน อายตนะภายนอกที่กำลังเกิดขึ้น พระมหากัจจานะ ได้อธิบายธรรมดังกล่าว โดยในตรงกันข้ามด้วย จึงเป็นคำอธิบาย6ประเด็น ตามแนวอธิบายของพระพุทธองค์ ต่างกันที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายอิงเบญจขันธ์ ส่วนพระมหากัจจานะอิงฉันทราคะในอายตนะภายใน อายตนะภายนอก6คู่ กล่าวจบ พระมหากัจจานะก็ขอให้ภิกษุเหล่านั้นนำความเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์อีกครั้งหนึ่ง หากมีพระดำรัสตอบอย่างไร ขอให้น้อมรับจดจำไว้ตามนั้น ภิกษุเหล่านั้นได้ทำตามคำแนะนำของพระมหากัจจานะ โดยได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์และกราบทูลรายงานเรื่องที่พวกตนได้ไปขอให้พระเถระแสดงธรรมเรื่องนี้โดยลำดับ พระพุทธองค์ได้ตรัสยกย่องพระมหากัจจานะว่าเป็นบัณฑิตมากด้วยปัญญา คำอธิบายธรรมเรื่อง ภัทเทกรัตตบุคคลที่ท่านกล่าวแล้วนั้น ตรงกับที่พระองค์มีพระประสงค์จะอธิบายทุกประการ ทรงให้ภิกษุทั้งหลายจดจำไว้อย่างนั้น จบ มหากัจจานะภัทเทกรัต มหา